ถ้าพูดถึงทองคำคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นสิ่งของที่มีค่าและเป็นสิ่งของที่คนต้องการพอๆกับเงิน และเป็นสินทรัพย์สากลที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ราคาทองคำที่มีราคาสูงขึ้นจากเดิมมากและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นทุกปี จึงทำให้พบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพหันมาฟอกเงินผ่านทองคำมากขึ้น การฟอกเงินเป็นการกระทำเพื่อปกปิดหรืออำพรางการได้มาของแหล่งที่ตั้ง การจำหน่าย การโอน การได้สิทธิ์ใดๆ ซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ให้ดูเสมือนว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้เงินสกปรกที่ได้จากการกระทำความผิด ทำให้ดูเหมือนเงินสะอาด เพื่อสามารถนำเงินที่ถูกฟอกไปใช้กระทำความผิดอาญาต่อไป เงินสกปรกมาจากหลายช่องทาง ซึ่งตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง กำหนดเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน มิจฉาชีพหรือคนร้ายมักใช้วิธีการหลายๆรูปแบบในการฟอกเงิน หนึ่งในวิธีการฟอกเงินนั้นเกี่ยวข้องกับธุรกิจทองคำโดยตรง นั่นคือเงินสกปรกถูกนำมาซื้อทองคำ โดยเฉพาะทองคำแท่งจากร้านค้าทอง เพื่อนำไปเก็บไว้และนำไปขายต่อไป ซึ่งเงินที่ได้จากการค้าทองคำดังกล่าว จะกลายเป็นเงินสะอาด สะท้อนการฟอกเงินผ่านทางธุรกิจทองคำ ตัวอย่างคดีหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่ากลุ่มผู้กระทำความผิดมีการนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดมาฟอกเงินผ่านการซื้อทองคำ คือการจับกุมกลุ่มขบวนการการลักลอบจำหน่ายยาเสพติด พร้อมตรวจยึดยาไอซ์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากการขยายผลเข้าทำการตรวจค้น สามารถตรวจยึดทองคำแท่งได้เป็นจำนวนมาก ทีมงานได้มีโอกาสเข้าพบพลตำรวจตรีเอกธนัท ลิ้มสังกาศ รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพื่อสัมภาษณ์ถึงประสบการณ์การทำคดีที่กลุ่มอาชญากรมีการฟอกเงินผ่านธุรกิจทองคำ
สิ่งที่อาชญากรสนใจก็คือเมื่อกระทำความผิดแล้วมันจะได้รับวัตถุหรือสิ่งของที่เอามาใช้ในการเลี้ยงองค์กรอาชญากรรมเนี่ยจะใช้อะไรดีเงินหนึ่งล้านบาทก็ก้อนแค่นี้
ค่ะ
แต่พอมันเป็นเงินหลายร้อยล้านปุ๊บปัญหาของอาชญากรคือการเก็บมันการเก็บมันในกรณีที่มีเงินจำนวนมากๆเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นในสื่อทีวีนะเราจะรู้เลยว่าพวกพ่อค้ายาบางทีไปเช่าคอนโดทำกำแพงฝังเนี่ย
ค่ะ
ข้อเสียของมันอีกอันหนึ่งก็คือเงินมันผุมันเสื่อมสลายไปตามอายุแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เสื่อมคือทองคำ
ค่ะ
ทองคำไม่มีผุทองคำไม่เป็นสนิม
ค่ะ
ทองคำมีมูลค่าต่อน้ำหนักสูงเพราะฉะนั้นในมูลค่าเท่ากันเก็บทองคำจะใช้เนื้อที่น้อยกว่าการบริหารจัดการง่ายกว่าการขนย้ายง่ายกว่าเพราะฉะนั้นกลุ่มอาชญากรเลยเลือกที่จะทำการฟอกเงินผ่านโลหะมีค่าคือทองคำ
มันมีช่องทางไหนล่ะคะที่อาชญากรเอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องทองคำเนี่ยค่ะที่เอามาใช้ในการฟอกเงิน
ผมผมขออนุญาตเล่าเคสให้ฟังเรื่องยาเสพติดแล้วกันในปีหกสองก็คือตำรวจตอนนั้นผมรับราชการอยู่ที่ตำรวจภูธรภาคหก
ค่ะ
ตอนนั้นเรามีเคสอยู่เคสหนึ่งจับยาเสพติดรายใหญ่มากก็คือมีกระบวนการใช้รถคอนเทนเนอร์ซุกซ่อนยาไอซ์ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมจากประเทศเพื่อนบ้านข้ามมาแล้วถูกจับที่จังหวัดตากผมก็เชื่อว่าทุกท่านคงเคยเห็นข่าวนี้หลังจากมีการจับกุมดำเนินคดีแล้วเนี่ยจากการสืบสวนหลังเกิดเหตุเราพบว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นองค์กรอาชญากรรมรายใหญ่จากการเช็คเส้นทางในการเงินของผู้ต้องหาเราพบเบาะแสสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมีการโอนเงินไปที่ร้านทองจำนวนไม่เยอะมากแล้วก็เราก็เลยไปตามที่ร้านทองเนื่องจากว่าทองเป็นทรัพย์ส่วนหนึ่งที่ปปงเองกำหนดว่าผู้ค้าทองต้องมีหน้าที่รายงานการทำธุรกรรมทอง
รายงาน ค่ะ
นะครับเราก็ไปตามดูตรงนี้เราเราพบสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีการโอนเงินจากบุคคลเป็นกลุ่ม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 ลงมาที่ร้านทองหลังจากนั้นเนี่ยคนโอนเงินไม่ได้มารับสินค้าอย่างในกรในขอในคอโอนเงินมาเสร็จปุ๊บแล้วบอกว่าให้นายเอมารับสินค้าแล้ววัฏจักรอันนี้มันจะเป็นช่วงเวลาลงล็อกลงล็อกลงล็อกตลอดมาเราจึงมั่นใจว่ามีการนำเงินที่ได้จากการกระทำความผิดกฎหมายมาฟอกผ่านทอง
ผ่านทอง
เราก็ทำการทำการสืบสวนแล้วก็รายงานจนกระทั่งเรามีหลักฐานแน่ใจได้แล้วว่าไอ้เนี่ยเป็นกระบวนการฟอกเงินแน่นอนเราก็ขอหมายจับเราก็ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนแล้วก็ออกหมายจับ
ค่ะ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยผมกับทีมงานเนี่ยก็ไปจับไปดักรอแล้วเราจับได้เราจับได้พร้อมทองคำของกลางก็คือพอเขารับมาจากร้านทองเราก็ไปดักรอเลยพอเขารับร้านทองมาตอนนั้นเราได้ประมาณสิบแปดกิโล
อ๋อ เยอะไหมคะ สิบแปดกิโล
ครับตอนนั้นมูลค่าก็หลายล้านอยู่
ค่ะค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปค้นบ้านเราก็จะเจอเงินอีกหลายสิบล้านเขาก็บอกว่าเป็นเงินของผู้ว่าจ้างเนี่ยเอามาฝากไว้เพื่อเอามาชำระค่าทอง
ค่ะ
แสดงว่าอย่างเงี้ยบทสรุปที่ท่านรองพูดมาทั้งหมดเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรามีแนวทางป้องกันหรือแก้ไขปัญหาในด้านการเอาทองไปฟอกเงินอย่างไร
คือเราเองเราก็ กลับมาดูว่าวัตถุที่ใช้เป็นหลักในการฟอกเงินคือทองคำในส่วนของปปงพอดีหลังจากนั้นมาผมก็ย้ายมาอยู่ปปงผมก็เลยเอาประสบการณ์ที่เจอเนี่ยมาคุยกับทีมงานของปปงว่าปัญหาของกลุ่มคนร้ายที่เอาทองมาฟอกเงินมันมีลักษณะยังไงเราก็มาสร้างความรู้ความเข้าใจกับสมาคมผู้ค้าทอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่ากระบวนการแบบนี้ผู้ค้าทองควรจะมีส่วนร่วมกับรัฐในการป้องกันและไม่ให้ขายสินค้าและให้คนร้ายเอาไปใช้ฟอกเงินนะครับซึ่งก็ต้องก็ต้องขอบคุณสมาคมผู้ค้าทองคำเขามองเห็นปัญหาและเขาเข้าใจวันนี้การที่ซื้อทองจำนวนมากๆนะครับและเป็นการซุกซ่อนคือคนหนึ่งซื้อคนหนึ่งมารับเนี่ยร้านขายทองเขาจะไม่ให้แล้ว
ค่ะ
อ่า
มันต้องมีการยืนยันตัวตนว่าคุณเป็นคนซื้อคุณต้องมารับคุณจะเอาไปทำอะไรว่าอีกทีหนึ่งแต่การซื้อของคุณจะถูกบันทึกไว้ใน
ค่ะ ค่ะ
record แล้วรายงานปปงเพราะฉะนั้นเราคงต้องให้ความสำคัญแล้วก็จับตาดูแนวทางการนำทองคำมาฟอกเงินอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าทองจะไม่มีมูลค่าในท้องตลาดอ่ะมันถึงจะหมดปัญหา
ค่ะ โอ้โห
โอ้ยาก
นี้
ซึ่งมันก็คงจะยากนะคะ
เลยครับอย่างนี้
ใช่ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้อาชญากรถึงเลือกทองเป็นความสำคัญลำดับหนึ่
อ๋อฮะ
<laughs> ค่ะ
งเพราะว่าความเชื่อมั่นมูลค่าและมันคงทนถาวร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทองคำเป็นทรัพย์สินที่มีค่าทางการตลาดและมีแนวโน้มที่ราคาจะสูงขึ้น บุคคลที่ได้รับเงินจากการกระทำความผิดและต้องการเปลี่ยนแปลงสภาพเงินให้เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่สามารถแปลงเป็นเงินได้ในภายหลังจะเลือกใช้ทองคำในการฟอกเงินจึงทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจประเภทนี้มีแนวโน้มที่จะถูกใช้เป็นแหล่งฟอกเงินสำหรับกลุ่มมิจฉาชีพโดยไม่สามารถสืบหาร่องรอยได้ในภายหลัง กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกำหนดให้นิติบุคคลผู้ประกอบอาชีพค้าอัญมณีเพชรพลอยทองคำหรือเครื่องประดับด้วยอัญมณีเพชรพลอยหรือทองคำเป็นผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมุ่งหมายให้นิติบุคคลผู้ประกอบอาชีพค้าอัญมณีเพชรพลอยทองคำหรือเครื่องประดับด้วยอัญมณีเพชรพลอยหรือทองคำเป็นเครื่องมือให้แก่รัฐในการสอดส่องการธุรกรรมต้องสงสัยที่เข้าข่ายเป็นการฟอกเงินและได้กำหนดให้ผู้ประกอบอาชีพดังกล่าวมีหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกำหนดไว้ดังนี้ หนึ่ง หน้าที่ในการรายงานธุรกรรม Duty of Vigilance ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง มีหน้าที่ต้องเฝ้าตรวจสอบธุรกรรมบางประเภทเป็นพิเศษ โดยสามารถแบ่งประเภทธุรกรรมที่ต้องรายงานออกได้เป็น สอง ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง ธุรกรรมทั่วไปที่ต้องรายงาน โดยผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง มีหน้าที่รายงานการทำธุรกรรมเงินสดของลูกค้าในการซื้อขายทองคำตั้งแต่ สอง ล้านบาทขึ้นไป ต่อสำนักงานปปงในแต่ละเดือน ประเภทที่ สอง ธุรกรรมที่มีลักษณะที่ต้องรายงาน หรือเรียกธุรกรรมประเภทนี้ว่า ธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย Suspicious Transaction Report หรือ เอส ที อาร์ ธุรกรรมประเภทนี้จะเป็นการทำธุรกรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ให้มีการรายงานการทำธุรกรรม โดยทำธุรกรรมไม่ให้เข้าหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมนั้นต้องรายงาน ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง มีหน้าที่รายงานการทำธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัย หรือรายงาน เอส ที อาร์ ของลูกค้าในการซื้อขายทองคำด้วยเงินสด เช็ค เงินโอน หรืออื่นๆ ซึ่งมีพฤติกรรมหรือลักษณะที่ต้องสงสัยว่าเป็นการฟอกเงินต่อสำนักงานปปงภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ตรวจสอบและพบรายงานธุรกรรมที่มีเหตุน่าสงสัยนั้น สอง หน้าที่ในการรู้จักลูกค้าของตน Customer Knowledge ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง มีหน้าที่ในการรู้จักลูกค้าของตนเอง โดยต้องจัดให้ลูกค้าแสดงตนเพื่อทราบว่าลูกค้าเป็นใครอยู่ที่ใดและประกอบอาชีพอะไร มีสถานที่ทำงานอยู่ที่ใด มีสถานที่ในการติดต่อได้สะดวกที่ใด รวมทั้งข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเท่าที่จำเป็น การจัดให้ลูกค้าแสดงตน Know Your Customer หรือ เค วาย ซี โดยผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง จะต้องขอข้อมูลและหลักฐานประกอบการแสดงตนของลูกค้าตามที่กฎหมายกำหนดไว้ และต้องกำหนดและดำเนินมาตรการเพื่อสามารถพิสูจน์ทราบตัวตนของลูกค้า เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความแท้จริงของข้อมูล และหลักฐานประกอบการแสดงตนของลูกค้าดังกล่าวด้วย และมีหน้าที่ในการตรวจสอบเพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้า Customer Due Diligence หรือ ซี ดี ดี โดยผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง จะต้องกำหนดมาตรการและดำเนินการตรวจสอบ เพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้า เพื่อประเมินและบริหารความเสี่ยงก่อนรับลูกค้า หรือก่อนสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับลูกค้า เช่น ลูกค้ามีความเคลื่อนไหวทางการเงินที่ปกติดีหรือไม่ ระดับความเสี่ยงในการฟอกเงินของลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ทั้งนี้เพื่อมิให้ถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงิน และการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย จะเห็นได้ว่า ซี ดี ดี นั้นเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการทำธุรกรรมการเงินในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นต่อผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการ เพราะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงการทำผิดกฎหมายด้านการเงิน ทั้งป้องกันการฟอกเงิน หรือการก่อการร้ายรูปแบบต่างๆ ช่วยรักษาชื่อเสียงของผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก ให้ได้รับความน่าเชื่อถือจากผู้ใช้บริการ สาม หน้าที่ในการเก็บรักษาข้อมูล Reservation of Record ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก ต้องเก็บรักษารายละเอียดเกี่ยวกับการแสดงตนของลูกค้าเป็นเวลา ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่มีการปิดบัญชีหรือยุติความสัมพันธ์กับลูกค้า และสถาบันการเงินและผู้ประกอบอาชีพ ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่รายงานการทำธุรกรรมตามมาตรา สิบสาม และมาตรา สิบหก ต้องเก็บรักษารายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสอบ เพื่อทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าตามมาตรา ยี่สิบทับหนึ่ง เป็นเวลา สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่มีการปิดบัญชีหรือยุติความสัมพันธ์กับลูกค้า การเก็บรักษาข้อมูลเช่นนี้เป็นเอกสารสำคัญและเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการสืบสวนสอบสวนเพื่อทราบเกี่ยวกับธุรกรรมและทราบถึงตัวบุคคลที่อาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรการฟอกเงินนอกจากสถาบันการเงินมีความจำเป็นต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตรวจตราธุรกรรมที่น่าสงสัยแล้วเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐก็จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลนี้ในการสืบสวนและดำเนินคดี สี่ หน้าที่ในการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย Cooperation with Law Enforcement Agency การกำหนดหน้าที่ให้ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง มีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดข้างต้นเพื่อให้สามารถพิสูจน์ทราบถึงแหล่งที่มาของเงินหรือทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทำให้การติดตามและตรวจสอบการฟอกเงินเป็นไปได้โดยง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแนวคิดที่ให้รายงานและแสดงตนก็เพื่อให้ปรากฏร่องรอยทางกระดาษที่สำคัญนอกจากจะทราบชื่อที่อยู่อาชีพอย่างพิสูจน์ทราบถึงแหล่งที่มาของเงินที่ใช้ในการทำธุรกรรมซึ่งข้อมูลดังกล่าวจะช่วยให้การปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่และการสืบสวนสอบสวนผู้กระทำความผิดฐานฟอกเงินบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งยังเป็นการป้องกันมิให้ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง ดังกล่าวถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงินหากผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดไว้จะมีบทลงโทษตามมาตรา หกสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท และปรับอีกไม่เกินวันละ หนึ่งหมื่น บาทตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่หรือจนกว่าจะปฏิบัติให้ถูกต้องและผู้มีหน้าที่รายงานตามมาตรา สิบสาม และมาตรา สิบหก ไม่ปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบเอ็ดทับสาม วรรคสอง ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท นอกจากนี้กฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินยังได้มีบทกำหนดโทษในกรณีที่ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง รายงานการทำธุรกรรมอันเป็นเท็จหรือปกปิดความจริงที่ต้องแจ้งในการรายงานการทำธุรกรรมของลูกค้าต่อสำนักงานปปง.ตามมาตรา หกสิบสาม โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีที่ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง ไม่มาให้ถ้อยคำไม่ส่งคำชี้แจงเป็นหนังสือหรือไม่ส่งบัญชีหรือหลักฐานหรือขัดขวางไม่ให้ความสะดวกแก่คณะกรรมการธุรกรรมเลขาธิการปปง.หรือพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบหรือค้นหาพยานหลักฐานตามมาตรา หกสิบสี่ โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และในกรณีที่ผู้ประกอบอาชีพตามมาตรา สิบหก วงเล็บ สอง เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลูกค้าและข้อมูลการทำธุรกรรมของลูกค้าหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้อื่นรู้หรืออาจรู้ความลับดังกล่าวตามมาตรา หกสิบหก โดยต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทีมงานได้เข้าพบสมาคมค้าทองคำเพื่อสอบถามมาตรการและแนวทางของผู้ประกอบธุรกิจค้าทองคำในการร่วมมือกับภาครัฐป้องกันและปราบปรามกลุ่มอาชญากรฟอกเงินผ่านทองคำ
ก็
ที่จริงเรื่องกฎหมายฟอกเงินก็รู้ว่าตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กฎหมายก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะทางสมาคมค้าทองคำตอนนี้ก็มีสมาชิกเยอะนะครับแต่เราก็แยกเป็นสองประเภทนะครับอย่างคิดว่าพวกเงินรายใหญ่ๆที่ว่าเองร้านค้าเล็กๆที่ส่วนใหญ่อยู่ในชานเมืองหรือจังหวัดคิดว่าคนที่ตั้งใจจะไปใช้เครื่องมือไปการฟอกเงินคิดว่าคงน้อยมากเพราะว่าซื้อขายเล็กน้อยคงไม่มีปัญหาแต่สำหรับซื้อขายรายใหญ่ๆอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงว่าที่มีผู้ใหญ่ทางสรรพากรผมว่าเรื่องนี้ก็ถ้าถ้ายังไม่เกิดขึ้นคงไม่มีใครรู้แต่ว่าจริงๆร้านทอง ขนาดใหญ่ก็คิดว่าก็รู้เรื่องกฎหมายปปงพอสมควรแล้วก็คิดว่าทุกคนคงปฏิบัตินะครับหลังๆสมาคมค้าทองคำก็ให้ความร่วมมือกับปปงอย่างใกล้ชิดนะครับก็เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเราก็มีประสานงานกับปปงแล้วก็จัดร่วมกับมสวจากการอบรมแล้วไปห้ารุ่นเพราะว่าทุกคนก็เก่งกว่ากฎหมายนะเพราะฉะนั้นนี่ เค วาย ซี เรื่องอะไรต่างๆคิดว่าส่วนใหญ่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับปปงอยู่แล้วนะครับ
อย่างที่ท่านนายกเรียนไปครับว่าปกติถ้าเป็นในระดับของร้านทองระดับรายระดับกลางหรือระดับค่อนข้างใหญ่จะไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยมีประเด็นเพราะเนื่องจากจะมีบุคลากรที่อาจจะมีความรู้ความสามารถบางส่วนนะครับที่จะเข้าใจง่ายนะครับเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดเป็นร้านเล็กๆหรือร้านในระบบครอบครัวครับอาจจะเป็นที่เขาเข้าใจค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเนื่องจากในจำกัดของเรื่องความเขาเรียกความสูงอายุโดยส่วนใหญ่นะครับร้านทองจะเป็นพวกสูงอายุนะค่อนข้างเยอะนะครับนะครับอันนั้นก็อาจจะต้องมีการอบรมที่เพิ่มขึ้นและอบรมที่ซึ่งอาจจะไม่ไม่ใช่แบบอบรมแบบภาษากฎหมายนะครับอาจจะเป็นภาษาที่แบบว่าที่เราเข้าใจง่ายในภาษาชาวบ้านที่บอกต้องทำขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างเงี้ยครับในเรื่องของภาคปฏิบัติ
คดีมหากาพย์ค่ะ กรณีที่อดีตอธิบดีกรมสรรพากรร่วมกับพวกนะคะทุจริต คืนภาษีมูลค่าเพิ่มของกรมสรรพากรมูลค่า สี่พันสามร้อย ล้านบาทล่าสุดค่ะ ทางศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาให้ยึดทองคำนะคะมูลค่า หกร้อย ล้านบาทให้ตกเป็นของแผ่นดิน เพราะเชื่อว่าทรัพย์สินนี้ได้มาจากการร่ำรวยผิดปกตินะคะ
ผมว่าข่าวนี้พอเขาออกมา มันทำให้ร้านทองทั่วประเทศเนี่ย ยิ่งตระหนักเข้าไปอีกนะครับว่าไอ้การค้าของคุณเนี่ยจะต้องระมัดระวังเพิ่มยิ่งขึ้น โดยเราใช้ข่าวเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนเวลาที่เราจะทราบเป็นเวลานานเนี่ยเอามาเป็นตัวอย่างเป็น case study ว่าต่อไปคุณต้องไม่ให้เกิดสิ่งเหล่านี้ให้ให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต
ครับร้านทองทุกร้านนะฮะยินดีให้ความร่วมมือกับปปงเพราะว่าร้านทองทุกร้านเป็นผู้ค้าขายที่บริสุทธิ์แต่ปัญหาและอุปสรรคที่ประสบก็คือร้านค้าทองที่เป็นรุ่นผู้สูงอายุเนี่ยฮะเขายังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายปปงดีพอเนื่องจากมันเข้าใจยากและมีศัพท์เทคนิคเฉพาะก็เลยอยากให้ปปงเนี่ยปรับปรุงเทคนิคให้ให้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเขาจะได้ให้ความร่วมมือกับทางปปงได้อย่างเต็มที่ครับ
คือพูดถึงว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าและซื้อคล่องขายง่ายไม่ว่าจะฟอกเงินหรือว่าคนที่จะลงทุนหรือว่ามีเงินเก็บก็มักจะซื้อเป็นทองคำเพราะฉะนั้นนี่ร้านทองก็ระมัดระวังถ้าบางทีถ้าเผลอถ้าไม่รู้อาจจะตกเป็นเครื่องมือเลยไม่รู้
แม้ว่ากฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินจะกำหนดหน้าที่ให้ผู้ประกอบการร้านทองมีหน้าที่ต้องรายงาน เค วาย ซี และรายงานธุรกรรมต้องสงสัยเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังกลุ่มมิจฉาชีพอาศัยเป็นช่องทางในการฟอกเงินแต่ถึงอย่างไรก็ตามมาตรการดังกล่าวก็ยังมีประเด็นปัญหาที่ยังไม่ครอบคลุมในทางปฏิบัติอันจำเป็นต้องแก้ไขเพื่ออุดช่องว่างไม่ให้ผู้ใดใช้ทองคำเป็นช่องทางหนึ่งในการฟอกเงินโดยแนวทางแก้ไขที่ทีมงานเห็นว่าควรเพิ่มเติมและกำหนดมาตรการมีดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจนำเข้าและส่งออกทองคำในราชอาณาจักรไทยยังไม่มีการกำหนดมาตรการทางภาษีนำเข้าและส่งออกอย่างชัดเจนแม้จะมีหน่วยงานกระทรวงพาณิชย์กำกับดูแลแต่ก็ยังไม่ชัดเจนซึ่งในส่วนนี้ควรนำมาตรการทางภาษีมาใช้กับธุรกิจการนำเข้าและส่งออกทองคำในราชอาณาจักรไทยเพื่อให้รัฐสามารถทราบถึงจำนวนทองคำที่มีการนำเข้าและส่งออกและจำนวนที่มีอยู่จริงในประเทศไทย สอง ทองคำถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าในตนเองเฉกเช่นเดียวกับเงินสดแต่การทำธุรกรรมด้วยเงินสดกฎหมายกำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้กำกับดูแลโดยมีกฎระเบียบเคร่งครัดและมีความเป็นสากลแต่การประกอบธุรกิจค้าทองคำในประเทศไทยยังไม่มีหน่วยงานใดของรัฐเป็นผู้กำกับดูแลการทำธุรกิจดังกล่าวอย่างจริงจังถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ควรมีหน่วยงานกำกับดูแลการประกอบธุรกิจค้าทองคำในประเทศไทยเพื่อให้ธุรกิจดังกล่าวมีความโปร่งใสและสามารถเข้าถึงได้โดยหน่วยงานของรัฐการนำระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาใช้ควบคู่กับหน้าที่ในการสำแดงข้อเท็จจริงตามที่กฎหมายกำหนดอันจะเป็นการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินทางหนึ่งรวมถึงกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจค้าทองคำทั้งหมดต้องเข้าร่วมเป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำเพื่อสะดวกแก่การตรวจสอบและกำกับดูแลขององค์กรผู้ดูแลในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามหน่วยงานตรวจสอบกำกับดูแลก็ต้องดำเนินการให้ไม่เป็นอุปสรรคกับผู้ประกอบธุรกิจค้าทองคำของภาคเอกชนจนเกินควร สาม ภาครัฐเช่นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินกรมสรรพากรกรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์ควรมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกันในการดูแลธุรกิจค้าทองคำสร้างความรู้ความเข้าใจกับภาคเอกชนและประชาชนให้เข้าใจบทบาทและความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายการบูรณาการที่เข้มแข็งจากหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนในการร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามมิให้ทองคำถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินจะเป็นการตัดวงจรอาชญากรที่จะใช้ทองคำในการฟอกเงินในอนาคตได้ต่อไป